เปิดให้กับคู่เปิดของเราด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับถือว่าเป็นนางแบบนายแบบแนวหน้าของอำเภอเขาวงด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เออสวยสง่าครับผม
วันนานพคือเป็นแต่หนาอีสาแท้มือนี่
<laughs> ดูนะครับนี่ อายุปีนี้ก็ห้าสิบปีแล้วท่านนพรัตน์สายสมบัติ <laughs> โอ้โห <laughs>
สาวสวยประกบคู่นะคะหัวหน้านบมีเกรงนะคะงานนี้
สาวสวยประกอบคู่ มีธุรกิจหมื่นล้านพันล้านโทรมาบอกให้ไปเดินแบบต่อที่รถ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนสะอาดตำบลสระพังทองค่ะ
ครับขอเสียงประมือครับจากสะพังทองครับนี่แหละครับของแท้ ผ้าไหมต้นตำรับของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับของสะพานทอง
อ่าต้นตำรับ ใช่ ค่ะ
เอ่อมีลูกชายตัวน้อยๆนะครับนายแบบ
ไหลค่ะจากรุ่นสู่รุ่นนะคะคุณครูอ่า
ในอนา จากรุ่นสู่รุ่นครับผม โอ้โห
ครูโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ
โอ้ เป็นคนเขาวงนะครับทั้งคู่
สวยหล่อทั้งคู่เลยนะคะ
สวยหล่อนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามอีกท่านหนึ่งนะครับที่ย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนเพื่อมาพัฒนานะครับ
อำเภอเขาวงของเรานะคะ
เป็นลูกสาวของคุณพระยา <laughs> สวยงามสง่ามากครับ โอ้โห ต้องใช้เป็นนางแบบมืออาชีพนะดูการเดินการโพสแล้วเนี่ย สุดยอดมีไฟกระพริบขึ้นมาด้วย
แฟนคลับเยอะมากนะคะ
แฟนคลับเยอะมากเลยครับ โอ้วันพรุ่งนี้เราวงย้อนยุคก็คงจะล้นหลามนะครับท่านนายอำเภอ โอ้โห ชื่นชมชื่นชมโอ้ โอ้ โอ้โห อย่างกับพระเอกหนังกับนางเอกหนังเลยนะครับนี่
สาพังทองก็ต้องเป็นชุดผ้าไหม
โอ้ โอ้ยบ้านบ้านโอ้โห
อย่างแน่แท้นะคะ
นี่ครับต้นตำรับครับ โอ้โห อยู่ผมเลยครับ <laughs> ไม่คิดว่าอำเภอเขาวงจะมีชุดเลิศเลออลังการขนาด
หลากหลายนะคะคุณครูปุณรัตน์
จ้าถ้าไม่มีท่านนายอำเภอท่านคิดแล้ว
ติดต่อได้เลยนะคะสาพังทของผ้าไหมมีให้เลือกหลากหลายค่ะภริยาท่านผู้ใหญ่ประจิตตำบลสงเปือยค่ะ
เออ โอ้ขอเสียงปรบมือครับสงเปือยครับโอ้โหมาแบบลายประยุกต์ผ้าสโลงเป็นผ้าไทย เออมีการแสดงอัตลักษณ์นะครับ สวยงาม ที่ขาดไม่ได้ก็คือกระยังเงินล้าน <laughs> ผลิตไม่ทัน
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือจากสงเปลือยครับโอ้โหสวยคนละแบบสงเปลือยมาแบบแหวกแนว
ใช่ค่ะมาในชุดผ้าไทยเสื้อผู้ไทยหลากสีและผ้าสิ้นมัดหมี่นะคะก็ถือว่าเป็นการประยุกต์ผ้าไทยนะคะร่วมสมัยกับภาพแฟชั่นนะคะ
เออ เออฉีก โอ้ ประยุกต์ผ้า โอ้โห ไม่คิดว่าอำเภอเขาวงจะมีผ้าสวยๆอย่างนี้ด้วยฝีมือของอำเภอเขาวง อ่า มาอีกแล้วครับสองคนสองสไตล์ตั้งแต่หัวจดเท้า
มาในชุดเสื้อผู้ไทยสีเปลือกไม้นะคะซึ่งก็สามารถประยุกต์ใส่ได้ทุกเทศกาลนะคะคุณครูปุณรัตน์
ผ้าถุงลายนี้คนกำลังฮิตนี่กำลังถามอยู่นี่
อ่าใช่ค่ะมี
แล้วก็คงจะใส่ได้ไม่นาน ผ้าสบายผ้าถุงเสื้อผู้ไทย
ค่ะ
ถือว่า เป็นหลากหลาย
ทุก ใช่ค่ะทุกชิ้นที่นางแบบใส่นะคะมีจำหน่ายนะคะที่ตำบลสงเปือยนะคะ
ก็เป็นดินแดนอารยธรรมของเก่าของโบราณ ผู้ช่วยวงและภรรยาชุดผู้ไทยสีฟ้า นี่ครับของคนสว่างนะครับนี่โอ้โห
สำหรับชุดนี้นะคะตัดเย็บโดยร้านพันนีบ้านพลสว่างนะคะ
โอ้โห
ติดต่อได้นะคะ
ครับผม คงอยู่ไม่นานชุดนี้มีคนจองแล้ว ผู้ช่วยวงนะครับ ภรรยา ส่วนกระหยังที่ถือสายมือนี่ก็ผลิตนะครับไม่ทันแล้วครับตอนนี้คนสั่งจองด้วยราคาเท่าไหร่ประหลัดจิ๊บสองร้อยบาท ลายผู้ไทยดั้งเดิมครับ ของใหม่ด้วยครับคนในเปียง
สวยงามนะคะ
สวยงามอลังการโอ้ย เป็นฝีมือของคนคนใหม่ดูกระโปรงด้วยครับนี่ผ้าถุงนี่
สวยงามระยิบระยับนะคะ
มีชุดเดียวนะครับในอำเภอเขาวงนี่มีชุดเดียว
ตากล้องบันทึกภาพรัวๆเลยนะคะ
โอ้โห อยู่ต่างประเทศเดินทางมางานนี้โดยตรง <laughs> โน่น นอกจากเดินแบบสวยร้องเพลงก็ยังเพราะนะครับย่ามตัวนี้สะพายตั้งแต่รับตำแหน่งและก็ยังไม่เคยขาด
แสดงว่าต้องมีอะไรดีแน่นอน
ต้องมีอะไรดีให้นอน
รับฝากไหมคะท่านสารวัตร
โอ้โห ผ้าสบาย ผ้ามัดเอวผู้ใหญ่รุ่งก็อายุก็ประมาณร้อยปีได้นะ ปีนี้ก็ครบรอบสามสิบห้าปี
กำนันหนุ่มไฟแรง
กำนันเมิดนะครับนี่ มีความสามารถหลายด้านโดยเฉพาะการตึกแห
อ่า
<laughs> ระวังไหนมีการตึกแหไปบอกคนเลยตึกแหหมานครับ <laughs> โอ้โห ไหวสวยครับคนนี้นี่
นอกจากนี้ท่านกำนันก็ยังทำในเรื่องของจิตอาสาเรานี้ขึ้นชื่อในการทอผ้าฝ้ายทอมือสีพื้นนะคะ
ครับ ครับผม
มีทุกสีติดต่อท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เลยสีขาวสีแดงสีเหลืองสีดำสีกรมนะคะเป็นผ้าพื้นแล้วก็นำมาตัดตาม ตำบลนี้เขาคัดเกณฑ์อายุไหมคะคุณครู
ป้ายสวยครับเอกลักษณ์ของคนปะขาว นอบน้อมถ่อมครับก็ถือเป็นข้าราชการบำนาญ คนนี้เคยฟ้อนต่อหน้าพระพักตร์นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับคนนี้ทั้งคู่สวยสง่าอายุปีนี้ก็เข้าสู่หลักเจ็ด
ยังสวยอยู่เลยนะคะ
แต่ดูหน้าตาน่าจะหกสิบต้นๆ
อ่าท่านเป็นต้นแบบของชาวอำเภอเขาวงที่
โอ้โห
ดูแลสุขภาพได้ดีมากสวยงามสมวัยนะคะตรงกับการลงนาม
ดูแลสุขภาพดีครับ
เอ็ม โอ ยู ที่ว่าเราจะเป็นชาวอำเภอเขาวงปลอดโรค
ครับผม
นะคะและมีสุขภาพดีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
โอ้โห
นี่คือต้นแบบนะคะ อาตากล้องบันทึกภาพหน่อยค่ะ
โอ้ เห็นเราอยากจะถ่ายภาพด้วยยังไงจะได้ถ่ายภาพด้วยปลัดกิฟนี่ คงจะมีโอกาสเนาะ
เดี๋ยวเรา
พันพิมพ์ศิลป์ครับคนนี้สวยและเก่งครับคนนี้ เออเป็นไอดอลของผมนะครับคุณครูแพรพันธ์นี่ เออมาอยู่เขาวงใหม่ๆก็ได้ท่านเนี่ยเราเป็นพี่เลี้ยงปลัดกิฟ ทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ร่ำรวยครับตอนนี้ก็กลับมา
ท่านน่าจะมีประสบการณ์มามากพอสมควรนะคะ
ประสบการณ์ ลูกศิษย์ลูกหานี่เต็มบ้านเต็มเมืองข้าราชการบำนาญ
บันทึกข้อมูลยาเสพติดจากที่ทำการปกครองอำเภอเขาวงค่ะ
ครับตัวแทนจากอำเภอเขาวงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับโอ้โห คู่นี้แล้วผมเห็นเดินนี่ <laughs>
มาในชุดสีขาวสว่างตานะคะ
นี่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 
สีขาวนี่คือใส่ได้ทุกโอกาสนะคะคุณครูอ่า
ใส่ทุกโอกาส โอ้โห
งานบุญก็ได้งานแฟชั่นก็ได้นะคะควรมีไว้ติดตู้หนึ่งชุดนะคะสีขาวชุดตำบลสงเปือยค่ะ
โอ้โห มาอีกแล้วครับสงเปือย หัวจดเท้าลายผ้าถุงผ้าสบายเสื้อ ครบนะครับนี่
อ่าครบมาในโทนสีเข้มนะคะอ่าที่ขาดไม่ได้เลยคือ prop นะคะกระหยังเนาะคุณครูปุณเนาะ
กายังนะครับก็ถือว่าเป็น
อุดมสมบูรณ์เอาไว้ใส่เงินใส่ทองใส่ป่าเนาะสงเปือยดินดำน้ำซุมนะค
แสดงถึง
เป็นที่ตั้งของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ไม่แล้งแน่นอนนะคะสำหรับตำบลสงเปือยเจ้าพนักงานพัสดุเทศบาลตำบลสงเปือยค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ คู่นี้ก็คงจะใส่เพชรหลายกะลัด
แสบตาเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ยท่านที่ถ่ายภาพก็คงจะใช้แฟลชนะครับนี่ตั้งแต่ หัวจดเท้ามีเพชร ประกายแวววับแวววับเลยในวันนี้
สวยงามนะคะ สามารถเป็นการออกแบบแล้วก็ประยุกต์ผ้าสบายมาเป็นเครื่องแต่งกายนะคะสำหรับสุภาพสตรี
โอ้นี่แหละครับเรา โชคดีเป็นคนที่เขาวงเป็นคนอำเภอเขาวง มีความอุดมมีความสวยงามทุกทุกสิ่งอย่างเหมือนกับในหลวงรัชกาลที่เก้าว่า
ตากล้อง บันทึกภาพรัวๆเลยนะคะตากล้องนะคะ
ครับ ก็อย่าลืมถ่ายมาทางพิธีกรด้วยนะครับ <laughs> เออโอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่
สวยงามมากเลยตราตรึงนะคะ
โอ้โห น่าดูการเดินนะครับนี่
น้องอเลนต้องไปงานกาชาดแล้วแหละค่ะครู
โอ้เห็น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 คนนี้นี่ดูดูดูการโพสท่า
ค่ะ
นี่นี่แหละครับคนเขาวง เออ เป็นไงท่านสนแจ๋ว
สวยงามนะคะ
สวยงาม โอ้โห งามแบบผู้ไทยเขาวง เออ
เครื่องแต่งกายน้องอาเล้งนะคะพราว
เลยนะครับนี่ หมดหรือยัง สวยงาม
ธรรมวิเศษภริยาท่านนายอำเภอเขาวงค่ะ
ขอเสียงปรบมือภรรยาท่านนายอำเภอเขาวงครับ สาวสวยจากจังหวัดนครราชสีมา
และนางบานเพชรศักดิ์คุณสงฆ์ภริยาท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเขาวงค่ะท่านแรมศักดิ์ศักดิ์คุณสงฆ์ค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โห โอ้คุณนายท่านนายอำเภอโอ้โหใส่ชุดสีม่วง
ท่านมาในชุดผ้าไหมประยุกต์นะคะ
อ่าผ้าไหมไป
โทนสีม่วงสวยงามนะคะ และภริยาท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอันนี้จะเป็นชุดผู้ไทยเขาวงแบบประยุกต์นะคะ สามารถใส่ในงานสำคัญสำคัญอย่างเช่นกิจกรรมเดินแบบได้นะคะ
โอ้สวยคนนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราครับ <laughs> โอ้ชุดนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเป็นครั้งแรกเป็นบุญตาเป็นอย่างยิ่ง โอ้โห
ตากล้องบันทึกภาพรัวๆเลยนะคะ
อาฟอนได้เลยบอลนี้ฟอนเด้อบอลนี้ผู้ใดจะฟอนงามกว่ากัน
นิดนึงนะคะ
อ่าส่วนนายแบบ โอ้ยฟ้อนก็งาม คนก็งาม